สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำเช้าวันที่ 23 เดือนธันวาคมนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่คำถามของพี่เด็กน้อยรอวันเติบโตก่อนนะครับเขาถามว่าทำไมเฟดลดดอกเบี้ย 2 ครั้งทองคำถึงลง ตามความเข้าใจพื้นฐานตามหลักเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ก่อนครับเวลาการปรับลดอัตราดอกเบี้ยใดๆก็ตามแต่มันจะเป็นลบกับดอลลาร์และก็สร้างแรงหนุนให้กับสินทรัพย์ที่ตรงกันข้ามนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วทองคำควรจะขึ้นหรือเปล่าอ่ะอันนี้คือความเข้าใจตามหลักการพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์ครับแต่ในความจริงเราอยู่ในตลาดของการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าความรู้สึกความเขาเรียกว่าสภาวะอารมณ์ของนักลงทุนนั้นอยู่ทางฝั่งไหนมากกว่ากันก่อนหน้านี้ตลาดประเมินสถานการณ์ว่าปีหน้าซึ่งก็คือปี 68 ครับเฟดจะต้องลดดอกเบี้ย 4 ครั้งเลยซึ่งมันเป็นผลดีต่อทองมากเป็นผลลบกับดอลลาร์เลยครับใช่แต่ปัจจุบันนี้ปัญหาเกิดอะไรขึ้น สำนักข่าวรายงานล่าสุดบอกว่าเฟดนั้นอาจจะลดดอกเบี้ยเหลือแค่ 2 ครั้งอ้าวแล้วคนที่ดีใจก่อนหน้านี้แหละครับคนที่เคยซื้อทองก่อนหน้านี้แหละครับเขาก็เลยรู้สึกเคว้งคว้างเลยทีนี้เพราะก่อนหน้านี้คาดว่าจะลด 4 ครั้งแล้วมันเหลือ 2 ครั้งมันก็เลยส่งผลทำให้เกิดการเทขายแบบนี้แหละครับนี่คือคำอธิบายที่แบบว่าสั้นๆและง่ายที่สุดเลยนะฮะมาทีนี้มาสรุปให้เข้าเรื่องเข้าราวของทองคำขา buy ก่อน เอาตั้งแต่ทางฝั่งของการถือครองทองคำในระยะยาวสำหรับเทรดเดอร์ระยะยาวหน้า buy ทองคำผมก็ยังคงพูดเหมือนเดิมพูดตั้งแต่ตอนที่ทองคำลงไปทำ low แล้วว่าหน้า buy ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับยังสามารถลุ้นได้ขออย่างเดียวจริงๆครับแค่ Money Management ดีๆครับไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวน่าวิตกกังวลใจเลยทองคำลากผมลงมาประมาณหมื่นกว่าจุดแล้วผมเองก็ยังมองไม่เห็นว่ามันมีอะไรที่น่าวิตกกังวลใจตรงไหนยกเว้นถ้าเรา overtrade อันนั้นมีปัญหาแน่แต่ถ้านักลงทุนไม่ overtrade ทองคำไหลลงมาเป็นหลักหมื่นจุดแล้วนักลงทุนจะติดลบในพอร์ตแค่ 3% ถึง 5% อยู่เลยแบบนี้ถือว่าคุยกันได้ไปกันยาวๆได้ท้ายที่สุดแล้วถ้าพื้นฐานไม่เปลี่ยนเขาจะกลับไปวิ่งตามพื้นฐานของเขาเองจบครับสำหรับเทรดเดอร์ระยะยาวต่อมาขา buy ระยะสั้นขา buy ระยะสั้นเห็นทองคำฟื้นมาจาก low ลากขึ้นไปจนถึงยอดสูงสุดนี่ก็ประมาณเกือบๆจะ 5,000 จุดแล้วปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับคำตอบก็คือว่ายังครับ เทรดเดอร์ทองคำหน้า buy แบบรายวันกับระยะยาวเดี๋ยวยังมีความต่างกันนะครับระยะยาวเนี่ยไม่ต้องกังวลใจแต่ระยะสั้นยังต้องมีความกังวลใจเพราะว่านักลงทุนเห็นว่าเขาฟื้นขึ้นมาประมาณ 5,000 กว่าจุดนี้หลายๆคนก็จะเริ่มดีใจว่ามันจะกลับมาเป็นหน้า buy แล้วบอกได้เลยว่าถ้ารายวันยังไม่ใช่ เพราะการจะกลับไปเป็นหน้า buy อย่างชัดเจนเขาจะวัดกันตรงไหนเขาจะวัดกันที่3ตัวเลขตรงนี้แหละครับซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของเทรนขาลงเลยภาษาเทคนิคที่ผมตั้งชื่อให้เราเรียกกันว่าจุดบังคับโครงสร้างเทรนของทองคำขา sell นั่นหมายความว่าขา sell ที่ไม่มีของหรือคนที่ยังรักในการเทรดหน้า sell อยู่เขาจะเริ่มตรงไหนเขาจะเริ่มที่3ตัวเลขตัวนี้เลยครับเห็นไหมครับที่ว่าแต่ราคาในวันศุกร์และปิดตลาดก็เริ่มมีการย่อตัวลงมามันเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละครับคุณผู้ชมเพราะว่าบริเวณตรงนี้คือจุดบังคับโครงสร้างเทรน ดังนั้นขา buy รายวันจะปลอดภัยหรือไม่หลังจากนี้ในช่วงสายๆบ่ายๆต้องวัดกันที่ 3 ตัวเลขตรงนี้เลย เพราะถ้าเกิดทองคำตามเทคนิคระยะสั้นรายวันเขาไม่ยอมให้กลับไปเป็นหน้า buy จริงๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ทองคำจะไหลจากบริเวณตรงนี้เลย เอาตรงนี้เดี๋ยวคุณไม่แบบฉลับขึ้นไปหน่อยไม่ครับ ถ้าเขาอยากจะให้เป็นหน้า sell นะฮะ การจะลงต่ออีกชุดหนึ่งจะเริ่มตรงไหนตรงนี้เลยครับ บริเวณแถวนี้เลยนี่ครับที่เริ่มแบบว่าย่อๆย้อยๆมาอยู่นี่เอาจริงๆแล้ว คนที่น่ากังวลใจเนี่ยไม่ใช่คนที่ติด sell ด้านล่างนะ แต่ผมกำลังไปกังวลใจกับคนที่ติด buy ด้านบนมากกว่า เพราะถ้ามันไม่ผ่านและทองคำเกิดลงเกิดไหลลงไปจริงๆเนี่ย เป้าขั้นต่ำคือ low เดิมเลยนะครับ 3,000 ถึง 5,000 จุด และก็จะเป็น low ใหม่ทันทีเลย ดังนั้นขา buy เราเองเนี่ยที่เป็นการเทรดสั้นรายวันยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ และงี้ผมจะรู้ได้ไงคุณว่ามันจะเริ่มปลอดภัยแล้ว สายๆนักลงทุนจะต้องเห็นทองคำกลับมายืนระยะเหนือ 2,626 หรือไม่ก็บริเวณ high เดิม ยืนให้ได้ และถ้ายืนได้หลายชั่วโมงต่อไป แบบนี้ทองคำจะเริ่มมีกำลังฝั่งขา buy และขยับปรับตัวขึ้นตามระดับเองครับ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้พูดก็พูดนะ ขา buy จะมีความเสี่ยงนะครับ คำถามต่อมาผมยังไม่มีของเลยคุณครับเราเทรดตรงไหนได้บ้าง ใจร้อนไหม ถ้าเกิดว่าใจร้อนก็รับได้ทุกตรงเลยแหละครับ ถ้านักลงทุนอยากจะวัดดวงกับหน้า buy แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่า คนที่ใจร้อนหน้า buy จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใจเย็นชนิดที่ว่า ต่อให้มันเป็นเทรนขา sell นะ แต่ถ้าเรากด buy โอกาสในการเด้งให้เราทำกำไรแบบสั้นๆ 300 500 800 จุด มีความเป็นไปได้เสมอครับ ตรงไหนโซนด้านล่าง ด้านล่างนี้จะเป็นโซนที่มีคนกด buy แน่ๆครับนักทุน ดังนั้นก็ ฝากขา buy จัดการให้เรียบร้อยนะครับ และอย่าลืมครับจะเทรดจุดไหนอย่างไรก็ตามแต่ ขอให้เทรดด้วยความมีวินัยและความมีสตินะครับ ถ้าขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับ ต่อมามาดูขา sell ครับ เริ่มจากคนที่มีปัญหาเลยคุณคะ คนอื่น sell แล้วเขาได้กำไรแต่ว่าพี่ sell ด้านล่างเลยครับพี่ก็เลยขาดทุนค่ะมันน่ากังวลใจหรือยัง ความกังวลใจของนักทุนขา sell จะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อทองคำสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ 2,626 ได้ครับ แล้วตอนนี้ล่ะคะ 2,621 เขายืนเหนือ 26 หรือยัง ยังเลยครับ ถูกต้อง ถ้าเขายังไม่สามารถยืนเหนือ 26 ได้ ขา sell ต่อให้ติดลบอยู่ที่บริเวณ low ตรงนี้เลย ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลใจครับ ด้วยความที่ว่าทองคำยังเป็นเทรนขาลงในระยะสั้น ประกอบกับนะครับจุดบังคับโครงสร้างเทรน ยังอยู่บริเวณตรงนี้เป็นตัวเลขที่ชนิดที่ว่าถ้าพูดให้เห็นภาพเลยนะครับ3ตัวเลขตรงนี้ยังไงคนกด sell กันแน่ๆอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้แบบว่าใจรักหน้า buy เหมือนผมจริงๆเนี่ยเขาเข้า sell แน่ๆ3ตัวเลขตรงนี้เลยครับ ดังนั้น ฝากนักทุนนะครับ พิจารณาอย่าเพิ่งวิตกกังวลใจเกินไปอ้าวคุณแล้วถ้าเกิดมันยืนล่ะ มันอาจจะกลับไปยืนเหนือ 2,626 สายๆนี้ก็เป็นได้ แล้วพี่ควรจะทำอย่างไรดี ก็จะเหลือแค่ 2 ทางเลือกครับ 1. พิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนเลย ไม่จำเป็นต้องยื้อยุดฉุดกระชาก อย่าแบกรับอะไรเอาไว้ที่มันเป็นภาระให้กับเราครับ ปล่อยวางและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าไม่ปล่อยวางจะมีแต่เสียกับเสียนะครับพูดให้เห็นภาพแบบแค่นี้เลย แล้วอย่างที่2ละคุณออกไม้แก้ที่บริเวณ2ตัวเลขด้านบนครับ ซึ่งเป็นโซนด่านสุดท้ายที่ขา sell จะเข้าออเดอร์กัน มีแค่2ทางเลือกแค่นี้จริงๆครับนักลงทุนครับ และคำถามต่อมาคุณครับพี่ได้กำไรด้านบนมายัง run ต่อได้ใช่ไหม ใช้เงื่อนไขเดียวกัน 3 ตัวเลขเอาตัวไหนสำคัญสุดครับภายใน 3 ตัวเลขตรงนี้ด้านบนใช่ไหมเพราะว่าแนวต้านมันน่าจะหนากว่าไม่ใช่ครับ ตัวเลขสำคัญที่สุดภายใน 3 ตัวเลขตัวนี้คือ 2,626 แถวๆนี้แหละครับกลุ่มก้อนตรงนี้เลย ถ้าทองคำไม่สามารถผ่าขึ้นมาได้ แปลว่าไม้ sell ที่ได้กำไรมา run ต่อไปครับไม่ได้มีอะไรน่ากลัว แต่ถ้าเริ่มยืนได้ นั่นคือสัญญาณการแจ้งเตือนกับนักลงทุนครับว่าควรพิจารณาแบ่งปิด ทำกำไรเป็นบางส่วนได้แล้วนะครับ ไม่งั้นทองคำมันย้อนนะ อันนี้คือการแจ้งเตือนจากราคาทองคำคำถามสุดท้ายคือผมไม่มีของแล้วผมจะเทรดยังไงดีคุณครับ ถ้าผมไม่มีของและผมอยากจะเทรดนะครับ ผมแนะนำว่า 3 ตัวเลขด้านบนครับ เฉลี่ย sell ทำได้อยู่ครับนักลงทุนครับ ยังไม่น่ากลัวคิดว่าน่าจะมีจังหวะในการย่อตัวให้อยู่บ้าง ขอแค่อย่างเดียวครับ Money Management กันให้ดีๆนะครับ เพราะว่าการจะ กลับตัวกลับใจกลับเทรนเลยเนี่ย มันก็จะวัดกันแค่ 3 ตัวเลขตัวนี้แหละครับ ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ที่ว่าฝั่งไหนจะชนะมากกว่าแค่นั้นเองครับ แล้วคำถามสุดท้ายคุณครับ แล้วถ้าจะต้องเลือกเทรดสักฝั่งใดฝั่งหนึ่งเอาไปแบบรายวันนะไม่เอาระยะยาวเพราะว่าระยะยาวคงรู้คำตอบกันอยู่แล้วนะครับว่าเน้นหน้า buy ถ้าเอาระยะสั้นแบบรายวัน ยิว10 ปีขยับปรับตัวลงจริงแต่ไม่เสียเทรนดอลลาร์นะครับขยับปรับตัวลงจริงแต่ว่าก็ไม่เสียเทรนขาขึ้นเช่นเดียวกัน ลำบากใจจังเลยครับนักลงทุนครับ แต่มันก็ต้องพูดว่าคงจะต้องให้เน้น sell ไปก่อนละกันที่ 3 ตัวเลขตรงนี้ ถ้าเกิดว่าทะลุตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราคงจะต้องกลับไปเทรดหน้า buy แบบรายวันกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะได้รับคำตอบอย่างชัดเจนแล้ว พี่ตีถามว่าติด sell 2590 รอได้ หรือว่าควรที่ตรงไหนคำถามแรกครับพี่ตี overtrade ไหมถ้าตอนนี้ติดลบมาเยอะคำตอบคือรอได้ครับ รอได้รอตรงไหน ห้ามทะลุเกิน 3 ตัวเลข ถ้าหลุด 3 ตัวเลขตรงนี้ขึ้นไปควรยอมครับ และถ้าออกไม้แก้แก้ตรงไหนก็ 2 ตัวเลขหรือว่า 3 ตัวเลขตรงนี้เฉลี่ย sell เพิ่มอีกชุดหนึ่งได้ครับ รอเกิดการย่อตัวเอากำไรเนี่ยไปแบ่งคัดตัดขาดทุนกัน ประมาณนี้เลยครับพี่ตีครับ แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเป็นคุณล่ะคุณติด sell เนี่ยคุณจะแนะนำให้ออกไม้แก้ไหมเหมือนที่ทุกคนรู้เลย ผมเองเป็นคนที่แก้ไม้ไม่เป็น เราจะไม่ใช้คำว่าไม่เก่งนะครับ แต่แก้ไม้ไม่เป็นจริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมพลาดแล้ว เกิดทะลุ2626 และทำ high ใหม่ได้ ผมคงจะต้องแบ่ง cut เลยครับพี่ตีประมาณนี้ครับผม น่าจะได้รับคำตอบกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ